อ่ะคลิปออกคลิปออก ถ้าเป็นเศษดำๆนี่ขูดออกนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่สวย อ่ะ ได้ปุ๊บเราก็เล็ง ข้างหลังให้ตรงกับข้างหน้า เอียงดูซ้ายขวา บนล่างถ้าคิดว่าตรงแล้วเราก็หนีบข้างเหมือนเดิม หนีบข้างปุ๊บ เหมือนเดิมทุกอย่าง แล้วก็ก๊อปปี้กันมา อ่ะ นี่นะครับ อันนี้คือใบคัตเตอร์เก่านะครับ เก่า รีเขาเรียกว่ารีไซเคิลรีไซเคิล
ความกระแดะยังไม่ได้ครับ
ลูกกระแดะสูงครับ ถ้าฝั่งในห่างอยู่แล้วก็ไม่ต้องใส่นะครับอันนี้คือห่างอยู่แล้วไม่ต้องใส่ ทีนี้เวลายิงนะครับดูที่ ห้ามแทงเข็มเข้านะเพราะว่าน้ำยาโอกาสพุ่งเข้าจะมี เฉียง เฉียงขึ้นบนก็ได้หรือว่าลงล่างก็ได้ตามความถนัด อยากให้น้ำยาวิ่งแปลงไหนให้เอียงเอานะพี่เอียงพระเอาเลย เอียง น้ำยามันจะเป็นธรรมชาติจะวิ่งไปเรื่อยๆของมันฉีดจนกว่าจะเต็มนะครับ เต็มปุ๊บ เหมือนเดิมครับค่อยๆไล่หนี ก็ไล่ไป ตามเข็มนาฬิกาก็ได้หรือว่าทวนเข็มก็ได้ครับ เรียบร้อยครับเสร็จแล้วสบายมากง่ายโอเค จบคลิปแค่นี้